ความหวาน ประโยชน์ และโทษ ประโยชน์ของความหวาน หนึ่ง ให้พลังงานเร็ว น้ำตาลเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ร่างกายดูดซึมเร็ว ใช้ได้ทันทีเมื่อเวลาเหนื่อย หรือใช้พลังงานมาก สอง ช่วยให้อาหารอร่อย ความหวานช่วยเพิ่มรสชาติ ทำให้อาหารและขนมรับประทานง่ายขึ้น สาม บำรุงสมองชั่วคราว น้ำตาลกลูโคสเป็นพลังงานหลักของสมอง เมื่อร่างกายได้รับในปริมาณพอเหมาะ จะช่วยให้สมองสดชื่น มีสมาธิ สี่ แหล่งพลังงานฉุกเฉิน ใช้ในผู้ป่วยน้ำตาลต่ำ hypoglycemia เพื่อฟื้นฟูพลังงานอย่างรวดเร็ว
ไม่ป่วยง่าย
โทษของความหวาน ถ้ามากเกินไป หนึ่ง โรคเบาหวาน น้ำตาลสูง ทำให้ร่างกายใช้อินซูลินหนักขึ้น เสี่ยงเบาหวานชนิดที่สอง
มาลดความหวานกันเถอะ เริ่มจากวันนี้เลย ดีต่อใจ
สอง โรคอ้วนพลังงานส่วนเกินจากน้ำตาลจะเก็บเป็นไขมัน
มาลดความหวานกันเถอะ เพื่อสุขภาพที่ดีในวันต่อไป มาลดความหวานกันเถอะ หัวใจเราจะสดใส แข็งแรงใช้ไหล
สาม ฟันผุ
ชานหวานหวานน้อยไปเหมือน
น้ำตาลเป็นอาหารของเชื้อแบคทีเรีย
กาแฟ
ในปาก ก่อให้เกิดกรดที่กัดฟัน
ไม่ต้องเติมน้ำตาลของทอดของหวานกินบ้างก็พอประมาณ เลือกผลไม้แทนเคี้ยวเพลินเบิกบาน ลดน้ำตาลวันนี้พรุ่งนี้แข็งแรงไม่ป่วยง่าย
สี่ไขมันในเลือดสูงโรคหัวใจ
สุขภาพดี
น้ำตาลส่วนเกินกระตุ้นการสร้างไขมันไตรกลีเซอไรด์
อยู่ไม่ไกล แค่เริ่มจากใจ ของเราเอง มาลดความหวานกันเถอะ เริ่ม
ห้า
จากวันนี้เลย
อารมณ์แปรปรวน
ดีต่อใจ
น้ำตาล ทำให้พลังงานขึ้นเร็วตกเร็ว sugar crash ทำให้หิวบ่อย หงุดหงิดง่าย
มาลดความหวานกันเถอะ เริ่มใจ
ข้อแนะนำ
เราจะสดใส
องค์การอนามัยโลก
แข็งแรงใช้
แนะนำว่า
ไหล
น้ำตาลอิสระ เช่น น้ำตาลในชา กาแฟ น้ำอัดลมขนม ไม่ไม่ควรเกิน ยี่สิบห้ากรัมต่อวัน ประมาณ หก ช้อนชา ควรเลือกความหวานจากธรรมชาติ เช่น ผลไม้สดแทนของหวานแปรรูป
มาลดความหวานกันเถอะ เพื่อสุขภาพที่ดีในวันต่อไป มาลดความหวานกันเถอะ หัวใจเราจะสดใส แข็งแรงใช้ไหล ชานมอนหวานน้อยยังอายเหมือนเคย กาแฟใส่นมไม่ต้องเติมน้ำตาลของทอดของหวานกินบ้างก็พอประมาณ เลือกผลไม้แทนเคี้ยวเพลินเบิกบาน ลดน้ำตาลวันนี้พรุ่งนี้แข็งแรงไม่ป่วยง่ายไม่เหนื่อยแรง สุขภาพดีอยู่ไม่ไกลแค่เริ่มจากใจ ของเราเอง มาลดความหวานกันเถอะ เริ่มจากวันนี้เลย ดีต่อใจ